สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่รีวิวหลังจากแวนการ์ดไปนะครับ เป็น Buddyfight ชุด ยู บี ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง นะขีดหนึ่ง สองขีดสามนะครับ ที่ทำออกมา split กล่องได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ ต้องลงทุนซื้อถึง สาม กล่อง ไม่ สาม แบบแบบละ
สามแบบสี่กล่อง
เท่ากับทั้งหมดกี่กล่อง
สิบสอง
สิบสอง
เท่ากับคูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า
พันสามเกินแล้ว
โอ้เกินเกินนะ เรียกได้ว่าคนที่เก็บครบก็
โอ้
ขอนับถือ
ถามว่าใครก็มีคนเดียวช่องเราอะมีมีคนเดียว
ก็ขอนับถือนะนับถือด้วยครับก็ขอขอบคุณพี่นัทนะครับ
มันมันมีอยู่คนเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ย
ที่
เฮ้ยเสียงสิ
แวนสี่กล่องบัดดี้
สัมมนาคุณมา
หกกล่องโอ
เสียงสิ
มาเขาเรียกว่าไงนะ มาให้เรารีวิว แต่จริงๆแล้วพี่เอก็ได้ทำการ spoil ไปแล้วนะ ทั้งหมดก็นี่อย่างละสี่เลยนะ
ไม่เดี๋ยวก็ขาย
หลังกล่องเนี่ยมันเหมือนกันไหมหลังหลังกล่องเนี่ยมันเหมือน
เออขายขายขาย
มันรวมไหมเหรอมันรวมหมดเลยเหรอ
อย่างนี้นี้ นี่ใช่ไหม
น่าจะมีคุง
มันไม่รวมหมดเลยรวมหมดเลย
โอเค นะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบเร็วๆนะ เพราะว่าเราดูรีวิวแล้วทั้งสามกล่องเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะดู
ศูนย์หนึ่ง
เราจะดูฝั่งฝั่งฮีโร่ก่อนไอ้ศูนย์หนึ่งอันไหนศูนย์หนึ่งอันนี้
เอาผมตัวอะไรพี่
อ่าศูนย์หนึ่งอันนี้
ดันเจียนวัวหมดเลย
เป็นเรื่องที่ขี้หลังเลยไหม
อ่าคุณมิก
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับขออนุญาตพี่นัทแกะหนึ่งกล่องก่อนนะครับ
แกเลยเหรอ นั่นจะพี่คุงของแกนะเอาตกลงแกกี่กล่องอะ
เอาเลยครับ
แกะไปแต่เดี๋ยวต้องแกะเปิดหลังกล่องโชว์อยู่แล้วแต่ว่า
เอาแกะไปแกะไป
อ่า นี่นะครับ
มี
เรียกได้ว่าสวยงาม เราจะมาดูเขาเรียกว่าความพรีเมียมของน้องสักนิดหนึ่งนะ
ยังไม่แกะสักกล่องเลยนะนี่
อ่า หนูน้อยหมวกแดงนะครับ นี่ข้างหลังยังไม่มี นะครับ ยังไม่มีการเปิดแต่อย่างใด เปิดสดให้ทุกคนดูเหมือนกับตอนคุณดิวสดๆเหมือนกันนะครับ มาถึงกระหมอนข้าง
ลองอะไรนะ
นั่นแหละ
อะไรนี่พูดพูดมาติดกล้องเลย
โอเค หนูหนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะนี่ดู นะ ทุกคนคงจะรู้ skill แล้วก็เตรียมพร้อมแล้วก็เขาเรียกว่าไงวอนมันจะเล่นนานแล้วใช่ไหมเราจะไม่พูดเยอะนะเราจะ
ไปอ่านในเคียมาหลายเดือนแล้วครับ
เราจะเปิดแบบเร็วๆไปนะไอ้คอสโมแมนนะเรียกได้ว่าซื้อกล่องนี้สี่กล่องก็ได้ทั้งสองสายเลยนะ
กดยาก ยังไอ้หัวเรียกไอ้หัวเรียกไม่ดู
อ่า เปิดไปรัวๆจ้า นี่ Impact นะ เรียกได้ว่าจริงๆต้องเช็คให้ดีนะ ว่ามันมีการเออร์ลง error error บ้างหรือเปล่านะต้องดูมันมี
มีใช่ไหมมีใช่ไหมมันมีมาแล้วใช่ไหม
เออเราเออเรา
ใช่ใช่มันมีนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงดูนะว่า
ที่อยากได้ตัวนี้
เป็นยังไงนะ โอเค
ไม่ได้นานละ
หลังกล่อง
เปิดมา นี่ โอ้เขาแถม flag มาให้ด้วยนะ
สวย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 งาม
แถม flag มาให้อย่างละสามเลยนะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ
นี่นะ เป็น flag ทั้งสามนะ
เอ้ยมีอะไรนะอ๋อสีสีนั่นดันเจียนด้วย
ใช่ใช่
สี่ด้วย dungeon นะ แล้วก็ โอ้โหเป็นอามาเทเลสึนะครับ
อาม่า
เป็นบี
ของ
อาร์
โอ้บัดดี้แล
บีอาร์
ของผมเป็นคอสโมแมน
คุ้มแล้ว
โชดีลุก
นี่จริงหล่อเท่มีพลังไงล่ะ
ก็ นะ โอเค
อันนี้กล่องแรกไว้แบบนี้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวเราเราเอาให้
โอ้โหเอาผมไม่เห็นเลยพี่
ไหนคอสโมแมน
นั่นน่ะคอสโมแมน
โอเค คอสโมแมน อ่าอามา
ไม่ป่ะ
นะครับ อ่า
ไม่
เรียกว่า
ไม่ป่ะ
ดูแบบอย่างรวดเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบายแล้ว
นะ อ่ะมาต่อเลยต่อเลย
ต่อใช่ไหม
เดียวสู้สู้สู้เดียวสู้เดียวจะสู้เดียวจะสู้
เฮ้ยทำไมอยู่ๆมัน
เปลี่ยน
ทำไมอยู่ๆมัน
เดียวจะสู้
ไม่ดิวไม่ได้โจ๊กแน่เลย
ผมเก่ง ไม่ไม่ผมเล่นอดีต
ทำไมอยู่ๆมันมันขึ้นมา
พาสซีฟพี่พาสซีฟถ้าเลือดต่ำโบเป็นเล่นเลือดตีเลือด
บ้านะคุณเล่น
ผมเก่งหมดเหรอ
อะไรกันเลย มา ทุกคนอย่าไปสนใจเสียงตรงนั้น เสียงนกเสียงกา มาดูนี่ดีกว่า
เสียคนนะ
อืม ใช่ มา ก็เลยเห็นยังยังยังไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดนะแกะโชว์กันไปเลยนะครับติดหนี้ช่างมัน
ใช่ครับ
ก็ไปเคลียร์ทีหลังใช่ไหม
ใช่ครับโอเคนี่
คุณคุ้นจัง
ใช่ ผมเลือกที่จะไม่ติดหนี้เลยนะรอบนี้อ่ะ
ผมติดแล้วครับ
เหมือนเดิมครับหนูน้อยหมวกแดงเอาข้างหลังสองใบออกมาก่อน เออขอเช็คนิดนึงนะว่ามันหลุด คิว ซี มาหรือเปล่ามันอาจจะมีบางใบ
กรอบกรอบกรอบน้อยใช่ไหม
ซ้ำบางใบขาดหายไปเลย
อ๋อ
ซึ่งน่าสงสารนะคือดีนะเนี่ยคือมันให้แฟกมาครบเลยนะ
ไปต่อไปต่อ
เรียกได้ว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
รู้สึกว่า
เอาสิ
triple rare หมดเลยนี่นะ
ดู
อ่ะมาเอามันก็บอกให้คว่ำไม่นี่ก็เปิดโชว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่เห็นเดี๋ยวไม่รู้ชื่ออะไรนี่
หนีไปไหนเหรอ
ปึ๊บ
โอ้ไปเดียว
คุ้มเลยพี่
อะไรอ่ะ
กองพลอากาศยาน
โอ้โห
เยโด
เดอะเบสไปฟูสองใบ
จริงเหรอนั้นเรียนสุดแล้วใช่ไหม
สวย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 
แต่พี่เนี่ยถ้าพี่ขายปลดหนี้พี่ ดีที่ปลดเลย
ใช่เหรอ
ยังอย่าเย็น
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
อันนี้แรสุดแล้วใช่ไหมในในนี้
ก็เนี่ยนะสี่ใบอ่าแสดงแสดงงั้นเป็นข้อสรุปได้ว่าทั้งสามกล่องนี้ฟอยล์หลังกล่อง
เปิดตัวแล้ว คุ้มสัสเลยคุ้มมาก
ออกมาปนกันนะไม่ได้แยกกล่องใดกล่องหนึ่งนะ
คุ้มเลยอ่ะ
เรียกได้ว่าเขาเรียกได้ว่าไงอ่ะเออมันก็ดีอ่ะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สมมตินะสมมติบางคนอยากเล่นกองพลอากาศยานใช่ไหมเปิดหลังกล่องอาจจะได้อามาเทสึสี่ใบ
เฮ้ยหนีหนีหนีทุกได้ทุกได้ทุกได้
มันก็ไม่คุ้มสำหรับคนที่ไม่เล่นนะ
เอาไปแลกกับคนอื่นเลย
เออแต่เขาจะยอมหรือเปล่า
ไม่อันไหนอันไหน
เออ
นะ
ดูที่บางใบด้วยบางใบมัน
โอเค จบกับชุดนี้นะคุณมิกใส่บรรจุกล่องกลับไปให้หน่อย
เอาพูดอะไรนะ
เนี่ยใส่กล่องกลับไปให้หน่อย เราจะไปดูในชุดขีดสองนะครับขีดสองเป็นกองพลอากาศยานสี่กล่อง นะครับรวดเร็วมาก
ต้องใส่แบบนี้นะนะซิมิคุงเอาหนึ่งกล่อง
สายนี้เป็นสายที่คนรอเล่นกันเยอะนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายที่เล่นยากจนน่าเบื่อนะ
น่ารักครับ
มันก็แค่น่ารักนะ แต่แต่มันก็ไม่น่ารักหรอกเพราะว่ามันจะ
มันแรงเหลือเกินน่ารักของมันเลย
มันก็เขาเรียกว่าไงนะ
ตีพี่จุกเลยนะ
เฮ้ยงั้นงั้นน่ะ
งั้นงั้นเหรอ
งั้น
เขาเฟิร์สคุณได้นะ
เฮ้ย
อ่านี่ก็ดีนะเว้ยดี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 
มันมันก็เก่งนะทุกคนนะแต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะจุดอ่อนนะแต่ว่าตอนนี้จุดอ่อนมันยังไม่มานะ
ถูก อุ้ยหนีหนีหนีทุกได้ทุกได้
ยังไม่มาด้วย
<laughs> มันก็จะเลยมันก็เลยเก่งเกินไป
ต่อไปแกตันแหละ
นะมาไล่ดูทีละใบนะครับนี่
อืม
เช็ค
ทำไมอ่ะ
ฟอยล์สักนิด
ไม่เราตีไม่เข้า
วายุคลั่งหมายเลขศูนย์ฟ้าครามฟูบุกิมายุซุมินะเออเก่ง
เป็นไปได้
ชื่อตัวละครในเมกนะ
มาเข้ามาเข้า
อ๋อ
คือมันน้อยอ่ะนะพูด
มันอมตะเดียวมันอยู่ได้
คือถ้ามีดราม่งดราม่าอะไรหน่อยก็ขอพูดกันตรงๆนะคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทสำหรับกล่องนี้มันน้อยนะ
ผมว่ามันน้อยมากๆเลยนะ
มันน้อยนะทุกคนลองนึกดูนะ
กี่ใบนะกี่ใบได้
นับไหมนับให้ดูหนึ่งสองสาม
อ่านับนับนับ
สามสิบแปดสามสิบแปดไม่ต้องนับสามสิบแปด
สี่ โอเค
สามสิบแปดใบอ่ะ
สามสิบแปดเฮ้ยต้องเช็คบางทีอ่านไม่ครบนะเว้ย
เออเออ
ยังไม่ถึงสี่สิบเลยอย่างนั้นเหรอ
ห้าหก
มีก่อนอันนี้แกะ
ผิด
เจ็ด
แล้วอย่าง
หวังจริงๆ
แปด
นั้นนะซึมิ
เลยอ่ะ
เก้าสิบ
ขอโทษ
คุง
เอ็ดสองสามสี่
ขอโทษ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 ครับ
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อะไรอะไรอะไรเออผมไม่โดนสตันไงแต่ว่า
ทำไมไม่โดนสตันอ่ะ
ยี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
มันไม่อยู่ตรงหน้าพี่มันจะเอา
ที่โกง
ตายซะอีก
สามแปดใบนะ
ของผมเคยซื้อมา
คือ
error ด้วยไอฮีโร่ตอนแรกอะ
นะ มันเยอะแยะนะ error เนี่ยเนี่ยในถ้าไปดูในเพจเนี่ยในไม่ใช่ในเพจดิในดราม่านะกลุ่มก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมี
โชคดีมากมามากเยอะมากอร่อยเลยอ่ะ
เยอะนะ คิวคิว ซี คือเขาเรียกว่าไงอะนะพี่พี่มองว่านะมัน จริงๆมันควรจะลดลงสักนิดนึงนะ
ราคานะ
คือราคาเนี่ย ราคา ร้อยสามสิบห้า บาทเท่าทีดี
เข้าใจว่าคุณเข้าใจว่ามันลำบาก
ไม่ทีดีเหรอ
ร้อยสามสิบห้า บาทเท่า ที ดี ร้อยสามสิบห้า บาทเท่า ที ดี แต่จำนวนใบที่ได้นี้ได้แค่สามสิบแปด
น้อยกว่า
ใบเอง
น้อยไปสิบสองใบไหมห้าสิบใบต่อทีดี
ไม่รู้ นี่มันกล่องเดียวมันเล่นไม่ได้เลย
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ คือแล้ว คือมันแล้วมันแยกออกมาแบบสาม มันเยอะมันเยอะนะ
และหน้าเป็นการเรียกที่หน้าหน้าหน้า
มันเยอะมาก นี่พี่ไม่เปิดนะมิกหลังกล่องคว่ำไปก่อน
หน้าสแมัชเหลือเกิน
สามเก้าเลยเหรอ
เอาสามเก้าเหรอ
เออสามเก้า
ชัวร์เปล่า ไม่
สามกล่องไหมอ่ะสามกล่องไหมอ่ะ
ไม่มันเออมันนับ ไอ้แต่นี้มันเขียนว่าสามแปด
อ่าฮะอะไรกันดูที่แถม
ไม่รวมอันนี้นะ ไม่รวมอันนี้นะ เช็คดี
ไม่รวมอันนั้นใช่ไหม
เออ
มีคนแถมด้วย
มันไหม
อะไรดีออกมายิ่งดี
เออพี่ถ้ามีอะไรเกินมาแสดงมีอะไรขาดนะผมบอกก่อนนะ
ดูซ้ำ ใช่ใช่ใช่แสดงแสดงพี่ได้มาซ้ำไง
มีคนบอกผม อารมณ์เหมือนใบที่ได้สี่พี่ก็จะได้ห้า แล้วอะไรที่ได้ห้าไอ้สี่พี่ก็จะได้สาม อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้กระจอก
เอาทำไมนับไอ้เหี้ยกูรัวนะไม่ใช่นะ
ไปไปเถอะมิกเสียเวลานับ เปิดเลย
กล่อง
อ่า
โอ้
เออ
กูฉีดยา
เจอ เจอแม็กดากอนสู้ได้ไหมครับ
สบาย มั้ง ต้องถามคุณดิว
เดี๋ยวคุณลองก่อนรอดูนั่นก่อน
นะ ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเราให้แน่ก่อน
เปิดไปรัวๆนะ เปิดแบบรวดเร็ว เช็คแบบรวบรวด เรียกว่ามีแฟกเล่นกันไปเลยนะ แฟกนี่ให้บานกันเลยนะ
เฮ้ยคุณเลือกลบนั่นก็ได้นะ
ทำหลังกล่องอะ
ตั้มตั้มตั้ม
โกงอ่ะ
ตั้มตั้ม
เอามิกมาเร็วๆเดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยนะหลังกล่องเมื่อกี้เปิดทีละใบทีละกล่องแล้ว
อุ้ยอันตีนี้อันตีนี้ เอาเอาไม่หนีไม่หนีไม่ไม่หนีไม่หนี อุ้ยมันเก่งแล้วไม่ยอมหนีเลยจ้า
ใบที่สองหลังนับจากหลัง
ฉันเล่น
เอาทำไมนี่มันอยู่ไอ้นั้นวะ
เอามา
ไอ้กล่องนี้มันอยู่หลังสุดเลยนะแล้วไอ้ใบนั้นมันไม่มี
ตีไม่เข้าเลย นี่ออกจากก่อนตีมาเนี่ย
ใบไหน
ใบนั้นไม่มี
ใบนี้เหรอ
ทำไมมันตีไม่เข้าเลยอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
จริงเหรอ
มันเก่งกับพี่ไง
เออในกล่องนี้มันไม่ให้มา
ดีดีดีอ่ะเปิดปั๊บมา
ดูตามไปก่อนพี่ดิ
โอ้ เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ กับ
โอ้โห
อ่าเรือรบนะ
จีส
ซาสึกิ ฮาฮาคุระ
ฮะฮาซึกิฮ่าคุระ
ฮ่า
ชื่อก็บันเทิงเลย
ใช่ ใช่แล้ว ฮาซากุระ ผมผิดเอง
เอาอย่างนี้นี่เก่าแล้วเชียว อาซากุระ
ไปถัดไป
โย
โอ้ ทาโกจู
ทาโกจูฟอยเหรอ
บี อาร์ เลยแหละ
โอบีอาร์เลย
นะ สวยงามอลังการล้านแปด
หนีหนี
ถัดมานี่
โอรากิมุโน
อามาเทระสึ
อุ้ยจันติกันจังติ
สุดท้ายโอ้ ลายเซ็นพี่นัท
อุ้ย โอ้โหคุ้มแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
เนี่ยพี่การได้เปิดเทียมเป็นหนี้แต่ว่าเปิดเปิดดี
ใช่
เป็นหนี้เปิดเปิดให้คุ้ม
นะ ก็สี่ใบสำหรับอันนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปรวมไว้ก่อนคุณมิก
มาก
แล้วก็เดี๋ยวกล่องสุดท้ายนะ เอาคุณมิกบรรจุเหมือนเดิม
ตกใจให้ไอ้เจ้าของเปิดไหมครับ
อารามเลย
ฮะ แล้วเจ้าคือของอยากเปิดไหม
เออดีเขาเล่นเกมอยู่เขาสนใจ
ไม่เป็นไรเปิดไปเลย
คือกล่องอื่นนะคือมันใส่ล้นอ่ะคือกล่องนี้มันใส่พอดีเลยอะ
เออ อ้าว
อะไร
อ่าฮะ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 
อะไรอ่ะ ก็สถานีแปดใบใช่ไหม
มีบางอย่างหรือเปล่ากองอื่นล้นกองอื่นอันนี้ไม่เต็มเลยเหรอ
ขนาดกล่องอื่นมันล้นหมดเลยกล่องฮีโร่มัน
มาถัดมาเป็นกล่องขีดสามนะครับ
ผมรู้ไปพูดผมอยากกินมาม่า
เป็น
อีกแล้ว
อามาเทราสึนะ
อีกแล้วเหรอ
ชุดนี้
เอาไม่เก็บเลือดติดทำไมไม่โดนอ่ะ
ซื้อสี่กล่องก็สามารถที่จะเล่นเทพสายฟ้าได้เลยนะ
โอ๊ยอันอีกอย่างนั้นอ่ะ ของไม่ดีอีกแล้วเหรอ เธอทำคลิปห้าบาทจริงเลยไม่เอา
เทพสายฟ้าก็ทำไปแล้วนะ น้องๆที่สนใจก็เข้ามาดูคลิปตรงนี้ได้นะพี่จะขึ้นขึ้นมา
ผมจะแปะลิงก์ใต้คลิป
ไม่ไม่จะขึ้นขึ้นไอเครื่องหมายตัวไอ
อ๋อไอ้มุมมุมมุมขวาขวาบน
ไว้ ใช่ อ่า นี่ฟอย แต่ขอตรวจกันนิดนึง
หยิบกล่องให้หน่อยหยิบกล่องให้หน่อย
ไป อ่า เทพไฟฟ้า แห่งแสงอามาทิราสึนะ
เอาเย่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 
ฟอยทำออกมาดีเลยนะ แก้ตัวอันนี้ให้อภัยนะ
เอาเย่
อันนี้ได้อะไรนะ Battle Building ใช่ไหมอ่า
เก็บขึ้นไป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 
ไปดูซิ
มา มา มา
โอ้ รีเวทบางใบกลับมาให้นะ
อุ้ยไม่โดนนะครับเอาโดนเลยเหรอ
ค่อนข้าง ค่อนข้างที่โอเคอ่ะ
จะไปไหน
หลังกล่องก็เหมือนเดิมนะ
สาม
คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ แกะไปแล้วนะ พี่รีวิวไปแล้วนะ ใน เขาเรียกว่าอ่านทีละใบอะนะ
ไม่เรา spoil การ์ด
ก็ขอไม่อ่านซ้ำนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวขึ้นตัวไอไว้นะ ส่วนตรงนี้เราก็ขอมาเช็ค error แล้วก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะ กับ อ่า ความคุ้มค่านะ เรียกได้ว่า
เข้าสู่ช่วงไม่มีคลิปจะลงแล้วจ้า
ไม่มีคลิปจะลงแล้วจ้า เราดราม่ากันเถอะ อะไรอย่างนี้นะฮะก็ดราม่ากินนะครับ
ไปกินแล้วว่าดีกว่า
ก็
เฮ้ยผิดทาง
คือกล่องนี้มันมีกี่ใบ คุณมิกเช็คยัง
สี่สิบเจ็ดเลย
สี่สิบเจ็ด
อะไรกันทำ
นี่มันความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ไหนความเท่าเทียม
สี่สิบเจ็ดนะสี่สิบเจ็ด
ใช่ ไอ้นู้นสามสิบแปดนะครับ
กล่องอีกกล่องอ่ะ
อะไรกันก็
ต่างกันคนหมดแล้วมิก
ไปถือไว้
นั่น
อ๋อเนี่ย
ฟุกทำไมให้น้อยจังอะ
นะ
เออแม่งโคตรน้อยเลยสามสิบเจ็ดไปน้อยจริงไอ้เหี้ย
ทำตัวเป็นเกมในค่ายเบิร์เบิลไปได้
โอ้ น่าสงสาร คือจริงๆมันอยู่ที่บริษัทนะมันไม่
สุดไม่แต่เกลืออุตส่าห์มีคนละโบแต่ไม่ได้สักตัวเลย
อยู่ที่บริษัทนะ ไม่ได้อยู่ที่เรานะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงเขาเป็นคนกำหนดนะอยากจะทำออกมาแยกเท่าไหร่นะ เออ มันก็ดีสำหรับในการแยกสาย แต่สำหรับความคุ้มค่าของเรา
สุ่มได้ของไอ้เซนติกไหม
มันแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะรู้สึกว่า
ไม่ไม่ได้สุ่มเลยไม่ไม่กะจะไม่กดด้วย
ไม่คุ้มค่านะ โอเค
คุ้มหน้า
ฮีโร่นี่มันจะได้กี่
โอเค
ตัวอวย
สายวะโคตรหลายสายเลยนี่ดูแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้จัก
สามสายสี่สายได้
ซีรีส์ดังนะลองไปดูในเทคโคตรโคตรสนุกพี่ลอง
สี่สายสี่สาย Battle Building อ่า
อะไรอ่ะ
ไอเรือรบ
เรือรบเรือรบ
ไอ
เกี่ยวเอเลี่ยนบุกไปจากโลก
เรือรบต้องพึ่งของเก่าหน่อยเนาะ
สนุกสนุกโคตรสนุก
พึ่งเขาเยอะมาดูทีละใบ ใบที่หนึ่ง จัดไปครับ ลายเซ็นครับ คอสโมแมน
เย
โอ้โห คุ้ม้จัดโอ้ย
ธรรมดาครับ ดูดวงของผมไปไงล่ะ
ตายตายตายเอา
ใบถัดไป
ขายกินซะแล้ว
อามาเทเรสึ ถัดมา โอเค
เขาเรียกเป็นค่านมลูก
คอสโม
คอสโมแมนและสุดท้ายคอสโม
อุ้ยฟอยสี่อ่ะฟอยสี่เลยอ่ะ
โคตรรักพี่
เอ็ดโอ้สามใบเลย
เชี่ย
อ่ะ เรียกได้ว่า คอสโมแมน เยอะมาก เอามารวมกันดูหน่อย มาประมวล
อะไรพี่นัทพี่เรียกความโมแมนหรือพี่
โอ้เห็นตรงนี้แล้วฟินเลย
พี่
เหรียญออกเยอะเยอะเยอะมากๆเลยอะ
มา ใบนี้ อ่า ใครสนใจก็ inbox มา พี่นัทสนใจ
อ่ะ
จะปล่อยอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับ
พูดเดี๋ยวก็ทักเลย พูดเดี๋ยวก็ทักเลยนะ
อ่า นี่ดูลายเซ็นความสวยงามมาก ขอดูกรอบขอบกรอบมันหน่อย
ว่าเยอะน้อยไหม
ว่าน้อยไหม ว่าหลุดไปหรือเปล่า อ่ะ
อ่ะเก็บไปเก็บไปเก็บเออมามาสู้ผมต่อมามา
ใบนี้ ใบนี้โอเคนะครับ ใบนี้สนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
มาเออเออกดไอ้ทำใหม่เรา
ใบที่หนึ่งนะ
กดทำไมโอ้ยสตาร์
นี่เคนอะไรอ่ะคาตาน่าตัว
ทำไม
คา
โอ้ย
มัน
ตานะนะ เดี๋ยวพี่จะรวมคาตานะคาตานะให้หน่อยนะ
มันช้าจังอ่ะไอ
พอตัวพี่กระจอกไง
อ่า โอเค
ไม่มันหมายถึงว่าตอนใช้อันติมันกว่าจะฟันไป
แล้วก็เป็นอาร์มา ร่าง บีอาร์ ธรรมดาสามใบนะ ตรงนี้
แต่มาเมื่อต่อย
ลายเซ็นเนี่ยเรียกว่าแพงนะ
ผมให้ดูผมให้ดูผมให้ดู
rate เท่าไหร่ก็ต้องไปดูในช็อปนะ ยังไม่ได้คิดราคา
อาม่าได้สี่
โอ้สำหรับถ้าผมติดต่อพี่นัทราคาถูกแล้วใช่ไหมพี่นัทครับผมเออ
นะ ถัดมาก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ
ยีดลูก
อะไรอ่ะนั่น
<coughs> ลายเซ็น
อีกแล้วลายเซ็นอีกแล้วเว้ย
คอสโมแมนนะครับอ่า
เป็นอะไรกับลายเซ็นวะ
สวยงามนะครับมี
ลายเซ็นออกมาสองใบเห็นเหรอ
มีรอย มีรอยลายเซ็นนะ เดี๋ยวกำลังดูขอบ
อ๋อนึกว่ารอยนึกนึกว่ารอย
โอ้ยลายเซ็น
error เราเราขอดูเลย
ดูขอบหน่อยนะ ขอบมัน อันนี้ขอบ
ขอดูด้วยครับ
ขอบนั่นไปนิดนะ ขวานี่มันจะเล็กไปหน่อย
ไม่เท่ากันนี่
เออใช่ไม่เท่ากัน
ซ้ายซ้ายเยอะกว่า
ซ้ายเยอะกว่านะ
ซ้ายไปเยอะกว่า
อ่า เข้าใจไหมครับ ซ้ายเยอะกว่า แต่
เล่นลิ้น
มันไม่ได้มีชำรุดใดอย่างใดนะ เรียกว่าออกกล่องใหม่ตามที่เห็นนะครับ
ก็ไม่คิดมากถ้าไม่มีถ้าไม่คิดมากก็ได้ได้อยู่
ก็ยังขายอยู่นะครับคอมเมนต์มาได้นะ อันนี้เป็น บี อาร์ นะครับ หนึ่งลายหนึ่งหนึ่งหนึ่งลายเซ็น
นี่เอาเข้ามาได้ออกมาได้
สาม
สามร้อย
บี อาร์
คุ้มไหมสัตว์
นะครับ
โอ้ได้สี่หมดเลยอ่ะของโคตรดี
คุ้มแอนิมอล
ใช่ใช่ อันนี้โคตรคุ้มเลย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกฮีโร่สายอื่นๆนะเป็น
จะมีอีกเหรอ ทาโกซึโกะ
นี่ไงมี
ทาโกจู นะครับ หนึ่งใบ
อ๋อซาสกิพาเลตสามใบสองใบ
เรือรบซาสึกิ แล้วก็ น้องคนนี้นะครับแต่
น้องไม่รู้จัก
น้องคนไหนครับ
อ่า น้องคนนี้ไง คุณคุณคุณยูชอบ
เนาะ
นะครับ น้อง อ่า น้องคนที่โทรตามแล้วคุณยูต้องต้องต้องออกจากทุกอย่าง
แจน อ๋อ
ใช่ คนนั้นแหละ
สลับทุกอย่างเลย
อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับกล่อง
วิ่งหนีไปดิว
นะ สำหรับทั้งสามกล่องนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะ ก็ใครเขาเรียกว่าไงนะ
จะกลับบ้านแล้วครับ
ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวรอให้จัด deck จัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเลยเดี๋ยวเราจะมา
ผมจะกลับบ้านแล้ว ตามไปหานิวที่บ้าน เชื่อมันสวยสัสเลย
ฟรีไฟโชว์นะ โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ
ออกแบบ